ครับพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากก้อยลูกแตนไว้แล้วครับก็ไปแซ่บเลยครับ ข้าวเหนียว อืม ความมันครับ บ่ดีก็บ่ได้กินนะครับลูกแตนลูกต้อเนี่ย เอายากครับ อืม โอ้ยคักเลยนะครับเขากับลูกแตน อากาศก็ทรงครึ้มนะครับคือฝนสิตกเนี่ย นี่ครับเป็นแม่มันนะครับนี่เริ่มเป็นแม่แล้วก็มี สงกรานต์พ่อพี่น้องครับได้ไปเที่ยวทางใดครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยครับ เล่นน้ำสงกรานต์ทางใด ผมก็บ่ค่อยคือนะครับ มันชวนไปก็สิไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ทางใดนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับก้อยลูกต่อมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ กับข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้อู้ว่าคักอีหลีครับผมก็กินได้ ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าหากคลิปนี้ผมกินผิดพลาดประการใดหรือเปื้อเปื้อน หรือว่าได้กินเล่นกินฟ้าวก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Fanpage YouTube Instagram นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ